สวัสดีค่ะ พบกับช่อง มีเหนียง มีเหนียงนะ มีเหนียง มีเหนียงก็คือเหนียง เหนียง เขาเรียกเหนียงนะ <laughs> อ่ะ รวมสกุชชี่ที่แบบ ตามความชอบของเราและตามความคิดของเราเองนะคะ สกุชชี่เอาจากแย่ๆ เลย สกุชชี่ที่แบบ อยากทิ้งมาก อยากทิ้งแบบโคตรๆ เลย อันนี้ท้ายคลิปเรามาแกะให้ แล้วก็ อันนี้ แต่ว่ามันไม่ อันนี้ไม่ใช่สกุชชี่ ไม่ใช่สกุชชี่ แต่เราชอบทำเป็นสกุชชี่แบบนี้ เราจะทำอย่างนี้ เล่นไปเล่นมา แต่ว่าฉีกก็ขาดนะ แล้วตอนท้ายเรามาทำให้ดู ไอ้สองตัวนี้ สามตัวนี้แยกไว้ก่อน มันมีอันนึงแบบนี้แข็งๆ เหมือนรีวิวให้ดูแล้วนะ ใช่ไหม เราหายไปไหนนี่ไง นี่ เห็นไหม อ๋อ ลืมหัวข้อ สกุชชี่ที่แข็งที่สุด ตัวนี้เลย นี่ แข็งมาก แล้วไม่สโลว์ ไม่ค่อยนิ่มเลย แต่ว่าตอนท้ายเรามาแกะทำใหม่ ต่อมาสกุชชี่ที่ จะบรรยายยังไงดีอะ หัวข้อนี้ให้ทุกคนตั้งให้นะคะ นี่เป็นกระทะ ก็ตั้งเองก็ได้นะ เราจะตั้งว่า ขอคิดแป๊บนะ คิดออกแล้ว สกุชชี่อเนกประสงค์ บางคนดูแล้ว แว่นขยาย อีกคนดู กระทะ อีกคนดู แว่นเดี่ยวแบบเนี้ย แล้วก็จะมีฐานเนี้ย บางคนก็ อุ้ย สร้อยเนี่ย สร้อยมียาวอีก เดินทันสายเนาะ โอเคเนาะ ภูมิใจ สร้อยอัน สกุชชี่อเนกประสงค์ เราแกะท้ายคลิปเหมือนกัน ต่อไปน้องก้อนที่นิ่มที่สุดแล้วไม่สนุกเลย หาก่อนนะ มีเยอะอยู่นะ ทุกคน สกุชชี่ตกแป๊บนึง โอเค เราได้ขึ้นมาแล้ว ที่นิ่ม ไม่สโลว์ ไม่สโลว์เลย แบบลม ลม ลมออกมาเลย เรามีหาง เรามีจริงนะ ขอเลือกไว้ก่อน โอเค เราได้มาสองตัว เคลียร์พื้นที่แป๊บ ได้น้องก้อนแดง นิ่มๆ เลย ไม่มีความสโลว์ ลม ลม ลมอะไรออกหมดเลย แล้วข้อเสีย เล่นแล้วมือแดง สีไม่ทนเลย เพราะเราสีเอาเมจิกตามา มาทาข้างนอกอะ ตะกี้มันขาวเลยแหละ เพราะว่านี่ไง เอาจะขูดให้ดู เอาดินสอขูดนะ ทุกคนเดี๋ยวเราหาอะไร นี่เอาปากกามาขูดให้ดู เราจะขีดขีด นี่ เอาด้านนี้ให้ทุกคนได้เห็น บางครั้งมันก็ขาว บางครั้งไม่ขาว นี่เดี๋ยวให้ดูตอนการขีดเลย เห็นไหม เรามาแกะตอนท้ายคลิปเหมือนกัน โอเคเนาะ โอเค เรารีบอย่างไวเลย สกุชชี่ที่ไม่ชอบ ที่สวยแต่ไม่ชอบ เราแกะเหมือนกัน ทำมันใหม่ โอเคนะ สกุชชี่ที่บีบแนวนี้แล้วสโลว์มากๆ แต่ก็เสีย นุ่นไม่เยอะ แกะเหมือนกัน ต่อไปรูปดอกไม้ต้องเป็นทานตะวันค่ะ น่าจะรู้เลยอะ แกะไหมก็ ถ้าถามว่าแกะไหมก็แกะ อุ้ย ลืมไว้ตรงนี้ลง อันนี้แกะไหม ไม่แกะ อันนี้แกะไหม ไม่แกะ ชอบความเป็นน้ำเงินมาก อันนี้แกะไหม ไม่แกะ แกะไหม ไม่แกะ แกะไหม ไม่แกะ ทำยากมาก กว่าจะได้แต่ละอันรูปก็ไม่ต้องการอีกค่ะ ไม่ต้องการเลย เมื่อกี้ของตกค่ะ แต่อันนี้ยังไม่มีน้องไข่ดาวคู่กับหัวข้ออเนกประสงค์ มันเลิศเกินไปไหมทุกคน ท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลย แกะแบบแกะเลยเนาะ ไข่ดาวถามว่าแกะไหมก็ไม่แกะ ไม่แกะ ตะกร้าหาย ไม่เห็นละ ไม่เห็นตะกร้าแล้วล่ะ ตะกร้าเราไม่ได้ใหญ่ อันนี้มันก็แกะนะ โอเค เราเหลืออันที่ไม่แกะอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอัน โอเคนะ เฮ้ย เราแกะอันไหนก่อนดีนะ เอาสุ่มๆๆ แบบไปเลย อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็แล้วกัน น้องอร่อยเลย ลองเลย นี่ พี่ว่าเราอยากแกะ ตอนเราบีบไปบีบมา หัวขาดไปเลยสิคะ มากรีดต่อหัวมันเลย อีกฝั่งนึงเหมือนกัน แกะแล้ว ดู ให้ดูนุ่นข้างใน ยังไม่หมด นิดนึง อีกนิดนึง นี่ มีแค่นี้ ไม่เยอะ ไม่ได้ฉีก มันฉีกแล้วก็บีบไปบีบมา มันก็เป็นอย่างเงี้ย ใส่ทิ้งไว้ ต่อไปอันจิ๋ว อันจิ๋วนี่เทปติดเฉยๆ มาลอกได้เลย ลอกแบบฟินๆ ใครชอบลอกแนะนำ แนะนำนะ นี่ เห็นไหม ว้าย ทะลักออกมาแล้วค่ะ ไม่บีบสิวค่ะ บีบสิว เอาบีบขึ้นมาค่ะ บีบขึ้นมาค่ะ บีบขึ้นมาค่ะ นี่เราควักออกมาเลย มันก็อาจติดหน่อยเพราะว่าเทปใสอะ โอเคไหม น่ารำคาญเสียง ใคร ใครอะ ไม่มีหรอก มีมาก เสียงแม่พูดดังอะ เราเป็นคนอีสานนะ ไม่ ก็เยอะ ทำอีกรอบแน่นอน เราทำใหม่ให้แน่นอน ไปค่ะ พูเลย ปึ๊บ ต่อมา เป็นน้องทานตะวัน มาเริ่มเลย จิกแรงๆ จิ๊บ อื้อหือ ทุกคน เข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวไป แม่ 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 เสียงคือ ให้ฟังก็ ว้าว หนึ่ง สอง หาครึ่ง หาครึ่งเหรอ กินแฮมเบอร์เกอร์ไหมคะ อยากเล่นไม่กินหรอก อันนี้คือนุ่นแบบแน่น ยัดแบบยัดเข้าเลย อันนี้เราจะทำอะไรรู้ไหม ยับยับ ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีครับ จะผมมาไอจา น้ำไม่กันแต่ไม่กันเพียวเพียวไม่ได้กันจับจับ ก็น่าจะได้ใช้แบบว่า ก็ทิ้งเหมือนเดิมปะ นุ่นเยอะ เอาวางให้มันเป็นก้อนเมฆก่อน ทุกคนเห็น ใครเห็น บางคนไม่เห็น น้อง ไม่คิดว่าสโลแต่นุ่นน้อยเกินไป อ่ะ ตัดหัวมุมด้วยไหมอ่ะ ไม่ จิ้มไปแล้วอ่ะ มันขาดไปแล้ว แต่ว่ามันขาดไปแล้ว มันขาดไปแล้ว ดูสิ เอาพลาสติกหุ้มก่อน ไม่ใช่เทปนะ พลาสติก เราไม่มีความเป็นกลาง ไว้นี่ได้ไหมนุ่น น้องไข่ไก่ แต่เรามาตัดให้ดูไปเลย ฉีกดูก่อน แทมแทมแทม หนึ่ง สอง ไปแล้ว หนึ่ง สอง ไข่ไก่ ไม่นิ่ม ไม่นิ่ม ทิ้งค่ะ อ่ะ เรามาตัดครึ่งก่อน ไปไหนแล้วล่ะ มาตัดครึ่งก่อน มันมีช่องให้ใส่นุ่นแล้ว เสียงคนลุง โอเค เดี๋ยวข้างในทุกอันก็เป็นแบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลย เหมือนกันเด็กของเรา เราก็อยากตัดอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะตัด เพราะตำหนิเยอะมาก ทุกคน อันนี้ไม่งั้นเราก็จะทำเป็นกล่อง ทำกล่องพัสดุ จิ๋ว แรงบันดาลใจมาจากสองคนก็ที่เราไม่ได้ลง TikTok นะ เราไม่ทำ TikTok ไม่เล่นนะคะ ก็เลย นี่ ชุบปึ๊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 บเข้าไป นี่นี่นี่ ทุกคน เอื้อ เอื้อ ไม่ขาด จึ๊บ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  จึ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง จึ๊บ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  ทีเดียวขอบ นี่ขอบ นุ่น ไม่ถึงครึ่ง เอาออกให้หมด ต่อไปเป็นน้องวัวแดง เป็นน้องวัวดำ น้องวัวนม วัวนม วัวนม นี่แกะ แกะ แกะเลย แกะเลย มาแกะกัน เราไม่ใช่นักทำลาย เราเป็นนักกินแบบนี้ โอ้ ใส่เนื้อมาเยอะมาก ไอ้นู่นนี่ไม่มีความรู้ อีกสองสามชิ้น ไอ้ก็มาแกะแบบพันๆ ให้ดู เพราะว่าเราพันไว้เหมือนอันก่อนเลย ไปที่หาย แกะกันทุกคน โอ้ย เอาแกะอยู่นะ โอ้ย กรีด กรีดเลยดีกว่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฟังเสียง ฟังเสียง ว้าว นี่คือ กรีดก่อน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ได้แค่นี้ ต่อมาเป็นกระดาษ ปึ้ง ว้า ทุกคน เราจะแชร์ให้ทะลุ ให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็ทะลุแล้ว ทะลุแล้ว ทะลุแล้ว ทะลุแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นนี่ เห็นนี่ จะโดนแบน มันในต๊อกต๊อก ไม่รู้อะ ถ่ายไปถ่ายมาก็โดนแบน โดนแบน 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 อะไรไม่รู้ ดูอีกทีหนึ่ง มันยังมีตรงฐาน อุ๊ย อะไรติด หมดยัง ถ้าถามว่าหมดยังก็ยัง เหลือชิ้นหนึ่ง ถ้าถามว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นอะไร ให้เลย มันไม่รู้ ตอนนั้นเราบอกแกะไหมอะ เราบอกไม่แกะ แต่นั้นมันก็ทำมาแล้ว แกะ พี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  แกะ แกะ ไม่ เห็นไหมทุกคน EP หน้าเราพามาทำสกูชี่นะ เราจะทำแบบไหนดีทุกคน จะทำแบบไหน อุ๊ย อันนี้ออกไม่หมด โอเค ทำแบบไหนดีนะ คิดออกแล้ว อันใหญ่ๆ เลย อันใหญ่ๆ แบบ เฮ้ย ทำกล่องสุ่มดีกว่า เยี่ยมๆ เลย เยี่ยมๆๆๆ ดูหน่อยข้างใคร ซ้าย ขวา ข้างไหนขาวกว่ากันคะ เม้นมาค่ะ เม้นมา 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 ต๊อดต๊อดแจ๊ดต๊อดแจ๊ด บ๊ายบาย